วันนี้ฉันเรียกนักข่าวมาแล้ว ฉันจะแถลงข่าว แฉเรื่องของนิทานทุกเรื่อง
ไม่ได้นะคะ พี่วราจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรอะคะ ถ้าทำแบบนั้นอะคุณนิทานต้องจัดการพี่แน่ๆค่ะ
ใช่ แต่ก่อนที่ฉันจะตายเนี่ยนะ ฉันจะบอกกับคุณนพรุตว่าแกเองก็รู้เรื่องของนิทานทุกเรื่อง แล้วแกนี่แหละ ก็เป็นคนเอาเรื่องนี้มาขู่ฉัน ไม่ให้ฉันไปยุ่งกับคุณนพรุต แล้วถ้าฉันตายขึ้นมา ฉันก็จะตายไปพร้อมกับว่าคุณนพรุตเขาจะรู้ว่าแกนี่มันเลวแค่ไหน และเขาก็จะต้องเกลียดแกหยดเทียน
พี่วราอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ